ทำไมเกมยังไม่โหลดเกมโหลดแรกแค่ ผมก็กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมนะ วันนี้อยู่กับเกม tabs กันอีกรอบ เป็นรอบที่สองแล้วนะ ชื่อผม ผมมีตัวละครที่ผมได้ตั้งชื่อว่ากอส มันจะอยู่ในนี่ผมตั้งเป็นอยู่ในโหมดกอสมันเป็นตัวนี้ นี่ตัวนี้มันอยู่มันมันชื่อว่ากอส มันชื่อว่าพระเจ้า ผมก็ตั้งมาอย่างนั้นแหละมันมันก็ไม่ใช่พระเจ้าหรอกเพื่อผมอยากตั้งว่าก็เป็น พระเจ้าความโหดของมันโหดมาก อย่างเช่นตัวนี้มันจะเป็น ผมไปดูคลิปในนะครับนะ ช่องจากช่องโปรเจกต์โป เขาได้ทำตัวนี่ เจนอสผมเลยเราทำตามเข้ามาผมก็ได้แบบนี้ ลองไปดูที่ช่องเขาได้เลยช่องโปรเจกต์โปนะ นี่เอาอาจทำไม่เหมือนช่องเขาแต่ว่าก็พอได้ เดี๋ยวผมลองให้ผมดูตัวละครเจนอสกับผมหน่อยนะ อืมเอาเจนอสมาเจอกับตัวอะไรดี อืม ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ยังไม่เขาเจอกับตัวเอง มันให้เจอกับตัวอะไรวะ ต้องเจอแบบเป็นฝูง เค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  เจอกับอะไรดี หากันคิดว่าเจออะไรกันดีกันเถอะท่านผู้ชม เจอกับผู้ที่มันใช้ปืนดีกว่านี่เสกมาเยอะเลยนี่ที่เจนอสเราไว้อยู่แล้ว อืม พร้อมยัง เริ่มเลย Let's go boy เจนอสโยนน้ำยาไปเลยนี่ช่องโปรเจกต์โบเขาทำดีค่ะนะ ที่ช่วงนี้เขาอาจจะก็ได้เกมแท็บแหละแต่ว่าช่วงนี้เขาทำดีนี่ ไอ้นี่เป็นร่างแรกผมลองเอาไปเป็นร่างสองฉบับผมดูฉบับผมร่างสองคือไหนวะ นี่ร่างสองจุดห้านี่จีเนาะ ผมทำเองค่ะนะร่างสองแล้วร่างแรกผมเองเราเข้ามา skill ก็เพิ่มขึ้นมาความ เท่ก็เยอะ แล้วก็คือเก่งกว่าเดิมอ่ะดูเลย อือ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 เสกเสกเลยเอา เก่งกว่าเดิมสู้กับร่างหนึ่งกันสบายสบายมั้งไม่รู้ มันมันมันมีสามตัว What the fuck สีฟ้าแพ้มันมีสามตัวไม่เป็นไรนี่แหละเอาเป็นตัวละครวันเอ็กวันก็แล้วกันนะ อย่างนี้ไม่กี่เดียว ลบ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 โอเค ดูก่อนในวัน ตัวสู้ที่เหมาะสมแล้วแหละยิงยิงยิงตุ้ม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  ตัวนี้มันก็ไม่ได้โหดมากหรอกตัวนี้มันก็แบบเหมือนร่างหนึ่งแหละแค่ความ skill มันเยอะกว่าเดิม และความไวก็เยอะกว่าเดิมนะนะโอ้โหแล้วก็ชนะด้วย มาถึงร่างนี้นะร่างที่โหดสุดละ ร่างนี้สู้กับวันได้วันได้สบายสบายร่างเนี้ยร่างเจนอส ฉบับผม นี่ อ่าอ้างอาจจะดูแบบเรียบเรียบ เรียบๆจืดๆไปหน่อยไม่ไม่ไม่ได้ไม่คิดตัวไม่ได้เยอะหน่อยนะนี่แต่ว่าดู คุณดูนี่ นี่ ยิงรัวยิงรัวปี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 ตุ๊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 นี่ ทีนอแพ้ไอ้สัตว์เอ้ย เออแถมยังมีตัวสายความเร็วนะตัวนี้ผมส่วนมากผมจะเล่นกับไอ้ตัวสายพวกนี้ไป มันจะเล่นกับไอ้ตัวที่มันยิงปืนไม่ไม่ตัวนี้ไม่สามารถบล็อกการยิงปืนได้เลย ตัวนี้ผมก็ทำมาจาก ช่องโปรเจกต์โปงอ่ะแต่ว่าจะเป็นตัวเชนซอแมนนะแต่ว่าผมใช้ดีกรีเดียวกับตัวเชนซอแมนเลยตัวนี้นี่เป็นตัวนี้ นี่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  ตัวอาจจะแปลกๆหน่อยแล้วกันนะ ตัวพับไปพับมาได้ดูความเร็วมัน อาจจะไม่เท่าเจนอสแต่ว่าหลบกระสุนได้คล่องแคล่วตัวนี้เป็นตัวที่คล่องแคล่วสุดแหละ อืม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 เออเหี้ย ตัวนี้มันแพ้อ่ะ มัน เยอะเกิน มันแบบต้องเอาเป็นตัวพวกเนี้ยเดี๋ยวไม่สามารถปัดกระสุนได้ตัวเนี้ย ปัดกระสุนได้อะ แต่ตัวนี้เป็นตัวที่แม่งเล่นโคตรจะเร็ว คือความเร็วอันนี้อยู่จูดจูดจูด ว่าตัวนี้ผมจะเอามาเล่นกับผู้ธรรมดามากกว่านะนี่นี่แพ้หมดตายหมดจูดบ่อย ตัวนี้มันก็ไม่ได้เก่งมากแถมเบาแถมเบาเบาบางด้วย มันก็โหดนะ นี่บอกว่าเป็นตัวเก่าที่ผมทำไว้นะ ตัวนี้เป็นตัวที่โหดมากโหด ดูคือโหดกว่าตัวนี้แน่นอน จีนอสผมเนี่ยแต่โหดกว่า เจนอสผมมีโอกาสชนะบ้างหรือเปล่าก็มีแหละ หรือว่ามันก็แล้วแต่ ถ้าตัวนี้มาจับล็อกเจนอสผมได้เจนอสผมตัวเก่าชนะก็มีน้อยมาก ตัวนี้ไม่ตอนจับล็อกได้ไม่งโคตรโกงเลยเนี่ย เจนอสผมไม่ขยับไปไหนไม่ได้เลยเว้ยเจนอสอะ ตัวนี้ก็เลือดเยอะได้ตัวเจนอสเลือดสงสัยเอง ตัวนี้เป็นตัวที่แบบโหดมากเลยตัวเนี้ย ป่าเถื่อน เดี๋ยวเจโน่นี่เจโน่ผมไปไหนไม่ได้เลยเนี่ย โอ้ย โอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ย โอ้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 เจนอสผมจะตายเลย เดี๋ยวเจนอสดูเลือดลดบ้างไหมเนี่ย เจนอสตัวเลือดลดเยอะอยู่ เฮีย ก็เอาเจนอสไปที่ไกลๆก่อนก็แล้วกันโอ้เจนอสไปไหนไม่ได้นะโอ้ ยิงใส่มันยิงยิงยิงโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่เลยเจีย เริ่มเกมใหม่ก็แล้วกัน เห็นไหม ตัวนั่นแหละมันชื่อว่าตัว C ด้วยนะ C ไม่รู้ว่าเว้ยผมตั้งชื่อว่า C ด้วย C ตัวเองเอาว่าตัวโหด โหด จริงตัวที่ผมต้องมารีวิวคือตัวนี้ค่ะนะตัวนี้ ตัวที่เขาคือมันชื่อว่ากอสนะคะนะ ตัว C สามสี่ตัวอ่ะตัวนี้ไม่ลงนะไม่เชื่อคุณลองดู จบโคตรไว แต่ว่าตัวตัวก๊อตตัวมันชื่อว่าก๊อตอะ ไม่ได้โหดหรอกตัวนี้โหดสวย ตัวที่ผมไปโหลดมอดมา ไม่เชื่อก็ลองดู อืมเนี่ยตัวซีผมแพ้ น่าดิก๊อตแพ้ นั่นคือก๊อตเป็นระดับรองแล้วนะ นี่เอาตัวเจนอส ผมจะเอาเซตนี้มาสู้กันเลยนะ เซตนี้ เซตนี้จะเป็นเซตของพวกตัวสายเร็วนะ เอาเซตของพวกตัวสายเร็วมากลายเป็นการต่อสู้ระหว่างตัวก๊อตนะคะนะ ก๊อตเทีย ก๊อตก๊อตมาเลยก๊อตมาเลย ก๊อตก๊อตก๊อต นี่ก๊อตตัวเดียว ดูแล้วก๊อตก๊อตตัวเดียว มันมองจากมันมองจากที่เกิดมองวันอีกก่อน นี่ก๊อตตัวเดียว วี เอส ตรงนี้ เจนอช นินจา เรียกมัน ผมไม่เรียกผมเรียกชื่อดีกว่าตัวนี้เจนอสร่าง สองจุดห้า หนึ่ง เอ็กซ์ หนึ่ง เจนอสร่างธรรมดาสกิลไว้ ใครชนะ โอเคตอนนี้เปิดมาวันเอ็กวันจะตายแล้วตอนนี้มีใครตายเพิ่มอีกหรือเปล่า เจโนสร่างธรรมดาได้ตายแล้วนะตัวต่อไปที่จะตายคือใคร เหลือเจโนสร่างของอีโและเจโนสที่ใส่หน้ากากกันแก๊สกันอ่ะ นี่ใครว่าโอ้วน เรื่องมันเดียวของ เฮ้ยยังเหลือพี่แกคนนี้ยังเหลือพี่แกคนนี้อยู่ เฮ้ยเจโนสตั้งของจุดตายแล้วแล้วพี่แกสายความเร็วก็ตายไปแล้วนะ รอมันสู้กันไม่โคตรเกลียดเลย วัน X วัตทูกับเจโนส เจโนสจักการเลยฆ่ามันยิงเริ่มยิงแล้วเริ่มยิงแล้วตัวนี้แม่งพลังโจมตีปกติผมไม่ได้ใส่ไว้แม่งรู้ว่าพลังโจมตีก็คือกระสุนมันอะ ว่าตัวนี้จะเน้นหลบเว้ย โอ้โหสีฟ้าแพ้ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่โหดเลยนะ ตัวที่โหดมาก ดูสู้สู้เจนอสได้เลยเจนอส สู้เจนอสได้ กูไป สู้เจนอสได้ ตัวนี้ แต่ว่าเจนอสจะเกิดชนะหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้ ดูเร็ว โอ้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 โห โอ้ my gosh โอ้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  my gosh โอ้ my god my god มันใช้เวลาสู้นานยังวะ เจนอสแม่งเป็นตัวละครที่แบบฝ่าย balance ของแท้เว้ย อ้าวเจนอสจะตายตัวนี้โอ้โหเลือดไม่มีตัวตูเจนอสเจนอสจะตายแล้ว เจนอสเจนอสไหวไหมเจนอสเจนอส เจนอสไหวไหมเจนอสเจนอสเจนอส เจนอสไหวไหมเนี่ย ที่ที่ด่านใหญ่ที่ถือว่าสู้เจนอสร่างนี้ได้ถือว่าเก่งนะเก่ง ต้องคนที่สู้คนถือว่าสู้เจนอสระดับนี้ได้เขาเก่งแน่นอน เก่งจริงๆอ่ะ เจนอสสู้ไม่ไหวนะตัวเนี้ย เจนอสจะตาย มีดาบใหญ่เกินพี่ดาบใหญ่ไม่ได้เจนอสตื่น แม่งเล่นแม่งเล่นแล้วแม่งบางทีเล่นแล้วแม่งรู้สึกรู้สึกอึ้งนะแต่อึ้งสิ่งที่ตัวเองนั่งทำมา ตอนนี้พี่ดาบใหญ่ไม่โดนยำเดี๋ยวเลยพี่เจนอสก็จะตายเองวะ พี่เจนอสไม่สู้ได้ไม่ไหวแล้วตอนนี้ กาปี พี่ดาบใหญ่พี่ดาบใหญ่ผมไม่ได้สั่งมันเร็วมากเลยนะ มันเร็วมากนะคงโกงกันไปอ่ะ โมโหนะคะตัวละครที่มีความ balance พอ balance แล้วก็โกง พอ balance ก็คือ damage แรง balance อะแบบ ก็คือ damage กับความเร็วและเลือดมันก็ไม่รู้อะ balance เนี่ยผมก็ไม่เข้าใจเลยเนาะ ตัวสีแดงตายเจนอสตาย ก็คุณก็เรียกเลยนะแต่ว่าตัวดาบใหญ่เนี่ย มันแพ้ก็ส เดี๋ยวผมไปดูวิธีการสร้างก็อตกันเลยดีกว่า ถ้าคุณอยากสร้างแบบผมเหรอ มันก็มีวิธีอยู่แหละเดี๋ยวผมพาคุณไปดูเลยนี่ อืม แล้วก็ อืมอันนี้ คนแรกค่ะหนึ่งพันบาท ไปดูกันเลย นี่ก่อนนะ มันชื่อว่าก็ส ผมจะใช้ใช้เป็นดาวกระจายนะ ผมจะใช้เป็นกระสุนแบบนี้นี่นี่กระสุนกระสุนแบบนี้ นะครับผมนะใช้เป็นกระสุนแบบนี้ แล้วก็ผมว่า skill มันจะเป็น skill พวกนี้นะ เดี๋ยวผมแบบ ก็คือ skill ข้างล่างเดี๋ยวผมค่อยไปบอกทีหลังนะ skill ข้างล่างคุณก็ลองแบบดูว่าคุณจะใส่ไง เพราะผมก็ดูไม่ออกไปกัน เราดู skill แถวข้างบนแล้วก็แล้วกันนะ แล้วเสื้อผ้าคุณก็ไม่ต้องใส่ตามผมก็ได้ แต่ว่าสิ่งที่คุณต้องปรับแต่งอ่ะคือนี้ไหม อันนี้จะเป็นหลอดเลือดนะ เก้า E ก็คือผม คือผมใช้เลือดมันเก้าล้านล้าน ล้านล้านสองตัว อันนี้อันที่สองจะเป็นขนาดตัวนะผมจะปรับเป็นธรรมดาเอานะธรรมดาคือหนึ่งน้ำหนักตัวก็ประมาณนี้นะดูน้ำหนักตัว ความ speed คูณร้อยหนึ่งร้อย อีอันอันนี้อันนี้อันนี้ ความเร็วการโยนอาวุธ นี่ประมาณนี้ นี่ นี่คุณดูเลยนับเอาเลย อันนี้ damage นี่ ตูมตูมตามนี่นี่ คุณก็เลยจะได้ตัวละครก็อส ก็อสนะครับผมนะคุณทำประมาณนี้ก็ได้อะ นี่เป็นตัวละครที่โกงมาก ถ้าคุณคิดว่าตัวละครที่ผมทำยังไม่เก่งพอ ก็บอกมาได้นะครับผมนะ เป็นตัวละครที่เล่นโคตรจะสนุกสนุก นี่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  เด็กน้อยสู้ยังไม่ได้เลย นี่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 เออถ้าคุณดูวิธีการสร้างมาด้วยงั้นเราลองไปสู้กับ ฝูงตัวอื่นกันดีกว่า Let's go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  เคเคเคไปสู้กับตัวอื่นกันดีกว่า
เอาละท่านผู้ชมต่อมาเปลี่ยนแบบดีกว่านะครับมาลองเอาเป็นแบบที่เออมีแต่นักเลื่อยดูนะครับมาดูที่จะเป็นไงซึ่งคราวนี้เจอกับโต๊ะแข็งนะครับ
เอาด่านแบบไหนดีท่านผู้ชมเอาด่านไหนดีวะ ไหนดีก่อนท่านผู้ชม เอา ตัวละครผมจะได้เป็นผมให้เป็นของคอตนะครับผมนะ ถ้าใครอยากให้ผมสอนสร้างตัวเจนอส ไปดูช่องโปรเจกต์โป้ก็ได้นะครับผมนะหรือว่าจะมาดูช่องผมก็ได้ ของท่านผู้ชมนะ เคจิตู้กับผู้ชนเผ่านั่นเหรอ อืมเออ ชนเผ่าน่าจะไม่รอด ท่านผู้ชมก็เห็นความเก่งของเจนอสเลยนี่ ไอ้ดิก็อต จากลืม ลืมจาก <laughs> จำชื่อเจนอสมากเกินไป มันชื่อว่าก็อตนี่ก็นะมันไม่ใช่เจนอสมันชื่อว่าก็อต จะเต็มแล้ว อ่ะ เติมที่ใบช้างมั้งช้าง กันกล้วยลุยเลยเจ้าเว้ย ผมขอเล่นเป็นตัวละครอะไรดี ขอเล่นเป็นตัวโล่ดีกว่ามาเลยประตูห้องน้ำโอ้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  โอ้ โอ้ไปก็ไปก็ไม่โอ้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  ลองสิงมันลองสิงมันนี่ ไออันนี้พอละอารมณ์อารมณ์ว่าคุณเป็นแอสโตรทอยเล็ตเหรอ คนพุ่งเหรอ ความเร็วบอลนี่เหรอแอสโตรทอยเล็ต การพุ่ง มาเลยมาเลยมาเลย มาเลยมาเลยไปไป ไป โอ้ โอ้ออกมาไม่ออกมาไม่ออกนะ ไปเร็ว ความเร็วของมันนี่ไม่เป็นสองรองใครเนี่ย ความเร็วของมันนะแม่งเยอะเยอะเยอะจริง ถ้าใครอยากให้ผมจะใครถ้าใครสนใจตัวไหนก็บอกผมมาได้นะ เดี๋ยวผมจะลองสอนสร้างท่านผู้ชมดูเขาหน่อยนะ เออเออเออ อืมเซตไหนดี เซตนี้ดีกว่านี่นี่ซามูไร นี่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 ซามูไร นี่อะไรเนี่ย จริงเหรอคงอะ มังกรมังกร เครื่องยิงธนู ดีเลยการทดสอบ มาเลยมาเลยก็ ดู มามามาก็ก็ก็เชียร์ก็แล้วก็เชียร์ ก็ไม่มีทางแพ้ใครอยู่แล้ว ดูการยิง ดูดูยิงยิง ก็ ก็พุ่งไปพุ่งมาดูดิ โอ้โหก็ มีจะใครมีจะจะมีใครยิงโดนพี่แกพี่แกบ้างวะ
เออจะบอกเลยว่า ใครจะ ไป
โอ้โหพี่แก พี่แกแม่งเน้นหลบไว้ตัวเนี้ยเน้นหลบ
โอ้โหจะเป็นการประดับนี้ไปพวกเรา เรื่องของรู้ใครออกตัวเร็วกว่านะครับโอ้โหตอนนี้นะครับนะเออเจ้า
ไหนพี่แกไหนวะก๊อตพี่ก๊อตอยู่ไหน ไม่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 ใช่ก็อดซิลล่านะก๊อตพระเจ้า
ฉันกำลังจะ
พระเจ้าหายแล้ว
ไปเร็วที่สุดนะครับนะรู้สึก
ไม่เจอแล้วพระเจ้า
จะไปเร็วที่สุดเลยว่ะโอ้โหนะ
ก็คือพระเจ้าก็คือมันนี่มันตัวนี้มันไม่ใช่พระเจ้าของโลกนี้ค่ะนะ ก็คือตัวนี้ความเก่งระดับพระเจ้านะครับผมนะท่านผู้ชมอย่าฟังความหมายผิดนะครับผมนะ มาดูเก่งง่ายกว่ายิงโอ้โห กระสุนแม่งออกเป็นระเบิดเล็กๆด้วยแม่งกระสานด้วยสารออกมาไม่งก็เยอะเลย หงอคงเหรอ หงอคงมั้งมือมันหงอคงแหละ หงอคงแหละ หงอคงแหละ
คอยเอาละครับนะหลังเรื่องที่สองอันดับที่สอง
โอ้โหรู้แล้วมันถึงถึงถึงพ่นไฟได้
ที่ไอ้นี่หรือเปล่า
มันมันคืออะไรมันคือเครื่องพ่นไฟว่ามันคือพลุอะไม่รู้ ไปดูของให้ว่าโอ้โหก๊อตก๊อตเทพเจ้า ความเก่งระดับเทพเจ้า
เรียบร้อย
อื้อหือเกือบไปไว้
ในที่สุดในเกมนะครับนะก็เป็น
โอ้โห
ท่านผู้ชมต่อมาผมมีข้อสงสัยนะครับนะว่าถ้าไอเอ่อเลือดปีศาจ
ถ้าคุณไม่เชื่อนะว่าตัวนี้มันมันสามารถหลบกระสุนได้เยอะเยอะ แบบเยอะๆนะคะนะเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูตัวนี้สามตัวตัวนี้มาใช้ปืนกลสู้นะ อื้อหือ ไม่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 ให้มันหลบเลยเดี๋ยวเพิ่งฆ่าได้ไหม
ดูคนเดินตามไม่ได้อ่ะ
อืมนะอ่ะ
โคตรเร็วดูดิ
ดูดิดูดิ ดูดิ
โอ้
แตกโอ้โห ที่แกนะว่าหลบได้ว่ากระสุนอะ ทุกผู้ชมอะไรเงี้ยทุกผู้ชมก็ไม่ทุกคนก็ไม่ค่อยเห็นเห็น เห็นมาลงสุนหรอก ผู้ชมไปเห็นพวกมันตายก่อน พูดมันพูดมันสู้กับมันอะเราเห็นเราคุณจะเห็นทุกวันนี้แบบช้าๆแบบสโลว์อะนี่นี่ กำลังยิงยิงแต่ว่าโดนโดนปัดป้อง โดนปัดป้องทั้งหมดเลยเหรอ ที่ ตัวละครระดับก็พระเจ้าพระเจ้ายิงไม่เข้า ยิงแค่ไม่เข้าเลย ตัวไฟช็อตตัวไฟช็อตตัวไฟช็อต โอ้โห เก่งเนี่ยตัวนี้เก่งเนี่ยเก่ง ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ผมเคยทำอยู่นะ คนนี้จะเป็นตัวระดับที่เก่งมาก นำด้วยซี อ่ะตัวดาบใหญ่ ทีม ทีม ทีมพวกนี้ ทีมทีมของพวกนี้นะครับผมนะ มาสู้ กับ มาสู้กับตัวละครระดับพระเจ้า ดูสิผมไหวหรือเปล่า ตัวละครเป็นตัวละครที่ผมดีไซน์แป๊บเดียว แป๊บเดียวจริงๆตัวละครที่ผมดีไซน์แป๊บเดียวแต่ว่า โคตรเก่ง โอ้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 โห ยิงโอ้โหกระสุนไม่ยิงก็แรง พวกเนี้ยความเก่งอ่ะพวกตัวข้างล่างที่ผมเสกมาแม่งความเก่งไม่ไม่ใช่ธรรมดาเลยพวกเนี้ย ความเก่งนี่พวกนี้มันยิงเก่งมาก อ่ะ อืมอืม อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ โอ้โหมึงยิงอะไร สู้ไหววะ โอ้ my gosh นั่นผมคิดว่าตัวเจนเป็นตัวที่มีความ balance สูงนั่นแหละ ก็คือความเร็วเลือดของมันแล้ว skill ของมันไม่มีความ balance สูงอะไรตัวเจนอสอะ แต่ว่าตัวตู้พระเจ้าไม่ได้ ตัวละครระดับพระเจ้าสู้ไม่ได้โอ้โห คนนี้อู้อู้อู้ ก็สู้อะไรอยู่ตอนนี้ก็กำลังสู้อะไรอยู่ ก็สู้กับ นี่ดิ ก็สู้กับใคร เจนอส ตอนนี้เหลือกันอยู่กี่คนวะ ดูดิดูดิดูดิปัดกระสุนปัดเห็นความว่านี่การปัดกระสุน ดูดิ ปัดปัดกระสุนดิปัดกระสุนที่ทุกเม็ดเลย ดูดิการปัดกระสุนได้ได้ได้ทุกเม็ดเลย ปัดปัดกระสุนปัดกระสุนปัดกระสุน หัวขาวเนี่ยนะเอฟเฟกต์ปัดกระสุน ให้กระสุนกระเด็นมา อู้กระสุนกระเด็นมา
ค่อนข้างเท่
ยิงยิงสวนจับบ้างโอ้โห ปัดกระสุนปัดกระสุนวันนี้ เจนอสก็ปัดกระสุนได้ ว่าเจนอสแพ้ แล้วก็ไปสู้กับก๊อตจะเป็นยังไงวะ มันดีต้องอยู่ที่ดวงนั่นแหละ
ไปแล้วทำไมไม่สนใจด้วยจะตัดโอ้โหแม่งเว้ยเราต้องดันขึ้นอีกเอาเก้าอี้ขึ้นมาอีกนะครับตัดตัวจะขาดแม่โอ้ยชิบหายแล้วตกเก้าอี้นะครับนะเออแต่ก็ไม่เป็นไรฉันไม่กลัวแกหรอกเอาละฉันไม่คิดอ้อโอ้โห
อืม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  โอ้โหโอ้โหโอ้โหเรายิงได้ตรงเนี้ย มันอยู่ที่ความเก่งเว้ยของก๊อตพวกก๊อตเนี่ย
เอาครับต่อมาเจอกับโอดินนะครับโอดินบอกเอาสั่งสอนแกคราวที่แล้วก็เจอกับลูกฉัน
ก๊อตก๊อต
เอายังไม่พอใจ
โอ้โหไม่ ไม่ผู้ควบคุมไม่ใช่ไม่ตายเลย โอ้โห ของเก่งนี่มันไม่ อะไรเงี้ยตัวพวกนี้มาเยอะเลยดูจีจะตายตายว่ามาขนาดไหน เกมแหลกชิบหายไม่เสียฮันดูมาตั้งเยอะ
ไปเรื่อยว่าไงไปเรื่อยแพ้หรือเปล่านะครับโอดิน
โอ้ my god โอ้อะไรวะเนี่ยคืออะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยโอ้
โอดินแพ้โอดินแพ้เลยอะไรกันครับเนี่ยอะไรกันครับเนี่ยโอ้โห
โอ้ my god
เมื่อต่อมาจะต้องเจอกับฉันฉันคือพลังอาถรรพ์ชาติที่ไม่ไหวจริงเพราะว่าฉันต้องจะทำ
ทีมสีฟ้าแพ้โอ้โห ตัวละครตัวตัวชื่อว่าตัวซี
ไม่ไปไหนหรอก
สิบสามสิบหกสิบสามตัวยังแพ้ โอเคนะวันนั้นนะคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมนะ กับการรีวิวตัวกอส ของผมแล้วครับผมนะเดี๋ยวคลิปอื่นน่าจะคงมีแหละ ผมว่าผมกะว่า Roblox ช่วงนี้มันเริ่มน่าเบื่อแล้ว ตอนนี้ผมก็ตอนนี้ผมอาจจะกลับมาเล่นตอนมาสัก map map The Strongest Update นะครับผมนะน่าคงกลับมาเล่นแหละ เพราะช่วงนี้ Roblox มันก็ไม่รู้ผมรู้สึกว่าน่าเบื่อขึ้นนะมันหา map เล่นไม่ค่อยเจออะ เพื่อนผมก็ไม่ค่อยเล่นกับผมเลยนะครับผมนะ
โอเค
ตอนนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมนะ กับตัวดับกอส
เออต้องมาสู้กับฉันไม่ใช่ยืนอยู่นิ่งๆ
เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เกมไว้ข้างล่างนะครับผมนะ ล่างใต้คอมเมนต์เลย
ตีกูด้วยเดียวนะครับ
ข้างล่างใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมนะทิ้งลิงก์เกมไว้ให้เลย โอเคนะคลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมนะ แต่ตัวดับก็ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอาจจะเป็นการสอนวิธีสร้างก็ได้นะครับผมนะ วิธีสร้างตัวดับก็อตไม่ก็เจนอสก็ได้นะครับผมนะ ตัวดับก็อตตัวที่โหดมากลองเอาไปสร้างตามก็ได้นะครับผมนะ
โอ้โหต่อยไม่โดนเลย
ลองไปย้อนดูคลิปใหม่ก็ได้นะครับนะ ย้อนดูคลิปก็ได้ ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้สนุก อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามด้วยนะจ๊ะ วู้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 คลิปนี้เป็นคลิปที่สนุกมากเลย บิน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 วิว วิว วิว จบเพียงคลิปไปเพียงเท่านี้แล้วบ๊ายบายจะคือถ่ายคลิปมาตั้งครึ่งชั่วโมงเนี่ย รู้สึกเล่นแค่ไม่เล่นได้แค่สิบนาทีไม่ไปผ่านครึ่งชั่วโมงวะ มันเป็นเกมที่เล่นเพลินมากเลยนะครับผมนี่แค่นี้แหละบ๊ายบาย ขอให้ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีนะครับผมนะกันนะบ๊ายบาย กับตัวรับก็ เทีย บ๊ายบาย